สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peach Channel วู้ฮู้ เรามาอีกครั้งนะคะกับเกม Storyteller
เย
เย้
้
อีกอย่างหนึ่งก็คืออีกไม่กี่บทก็จะบทสุดท้ายแล้วนะคะ ถูกไหม
ใช่ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ
โอเค
บทที่11ราชา
ราชา
อันแรกก็คือไลกา
รายกาด
ไรส์กา สัมพันธ์รักของคนไม่ซื่อสัตย์ทั้งคู่ โอ้กอด
ฮะ
ก็คือเขาก็ต้องรักกันก่อนแหละใช่ป่ะ
ก็ใช่
เออ แล้วก็ต่อสู้ เอ้ย
เอาอี
แล้วก็
โอ้โห
ราชินีลืม เอ้า
ไม่ใช่หรือเปล่าต้องลืมทั้งคู่หรือเปล่า โอ้โห เหมือนแบบกลับไปทำทุกอย่างใหม่ตั้งแต่เริ่มต้น
อืม ต่อไป เจตนาร้าย
หุย
การประหารคู่
แหน อันนี้น่าจะรู้อยู่ ก็คืออ่ะ นี่อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่
หืม โอ้โหพ่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วถ้าสมมติเราเปลี่ยนเป็นราชินี
ไม่ใช่จ้า
อืมโอ้โห พระราชาเหงื่อแตกพลัก
<laughs>
เฮือ
อ่ะ
โอเค
เอ้ย
โอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ที่ซึ่งราชาทำการแก้แค้น
ที่ซึ่งราชาการแก้แค้น ก็ต้องเป็น
อันนี้ก็ต้องเป็นสาวใช้หรือเปล่า แล้วราชาสลับกัน เธอฆ่าคนรักฉันใช่ไหม ฉันฆ่าเธอ
What
กวาดล้าง สามหัวหลุดจากบ่า โอ้โห
เฮ้ยคือยังไง
กวาดล้าง
What
กวาดล้าง อืม น่าจะ ลักพาตัวหรือเปล่า แล้วถ้าเราเอาราชามาวางไว้อะ อ๋อ อัศวินก็รู้ๆกันอยู่อะเนาะ
บารอนนี้คือไม่ได้เลย
มาช่วย
ราชาหรือเปล่าที่ต้องช่วย
แล้วราชินีก็ฆ่าบารอน แล้วราชินี ก็มีสัมพันธ์กับอัศวิน ราชามาเห็น สามหัวเหรอ ก็ ราชาก็ต้องประหารราชินีกับ อัศวินไง
งง สามหัวหลุดออกจากบ่าตอนแรกเห็นเป็นป่านะอันจริงๆบ่าบ่าแปลว่าตัว
บ่า ไหล
บ่าแปลว่าอะไรอะ
ต่อไปเลื่อนตำแหน่ง
เลื่อนตำแหน่ง
มีงานแต่งงาน
จะ
อ๋อรู้แหละ
อันนี้คืออะไรอะ
จากยาจกสู่ราชบัลลังก์แสดงว่าสาวใช้ต้องแต่งงานกับราชา
อืม ใช่ใช่
แล้วถ้าเราเอาสาวใช้ไปอะอ้าวนางไม่จับ แสดงว่าต้องเป็นความสัมพันธ์ก่อน คนสองคนแย่มากเลยนะราชา เอ้ย
ที่บ้านเราเรียกว่าอะไรนะ
เจ้าชู้
<laughs>
โอเค ราชินีจับได้ปุ๊บ ราชามาช่วย ฮะ ผู้หญิงคนนั้นทำร้ายเธอเหรอ นี่ไง
What? โอ้
ตอนแรกจะให้ราชินีประหาร สาวใช้แต่ว่าแบบจากยาสูบสู่บัลลังก์ไง
อืม
ประหารไม่ได้ ต่อไปอุบาย
Why?
บารอนปกครองแต่เพียงผู้เดียว
บารอน <gasps> ทำไมบารอนทำไมต้องเป็นบารอนทำไม
ขอหนึ่งนะถ้าสมมติว่าสาวใช้อยู่นี่แล้วบารอนอยู่นี่ ก็จับเหมือนกันเหรอ
เออแหนถ้าเปลี่ยนคน
ก็จับ บารอนจับทุกคน
<laughs>
โอ้ย บารอนปกครองแต่เพียงผู้เดียว มีงานแต่งงาน
มีหน้าผา อ๋อรู้แล้ว
หรือว่า ไม่ได้
ก็น่าจะแบบ
เอ้าสาวใช้ก็รักราชานี่
ก็คงจะต้องแบบอ่ะ นี่ใช่ป่ะ
ขอโทษนะฉันมีภรรยาอยู่นะ
ไม่นะ
อ๋อ
คือยังไงอะ
แล้วสาวใช้ก็เลยไปผลักราชินีหรือเปล่า ไม่ใช่ดิ
ผลักไม่ได้ผลักไม่ได้
เขาบอกว่าบารอนแสดงว่า ราชินีต้องแต่งงานกับบารอน
เฮ้อ จริงดิ อ่ะ
เราต้องหาทางทำร้ายราชาก่อน
ราชินี รักราชาแล้วคราวเนี้ย บารอน ผลักราชาตก
อืม
ใช่ไหม โอ้ยไม่ใช่ แล้วก็คราวเนี้ย ราชินีก็อุ๊ย อุ๊ยแปลว่าไม่ เราก็ต้องแบบ ลักพาตัวเหรอ
ถ้าลักพาตัวราชินีราชินีก็ไม่แต่งงานกับบารอนดิ
เออไม่ใช่ ไม่คือยังไงอะยากอะ
แต่ถ้าสาวใช้วางสาวใช้ก็โดน บารอนชั่วมาก ถ้า โอเค ต่างคนต่างมีเป้าหมายชัดเจน
โอเคโอเค
แล้วถ้าสมมติว่าเราเอาหน้าผาสาวใช้กับราชาอยู่ที่หน้าผา อย่าเพิ่งตายนะ อ่ะก็ไม่มีอะไร
อืมทำให้เป็นเหมือนเดิมแล้วกันนะ ดูนะ
ฉันชอบผู้หญิงอ่ะ อืมต้องลักพาตัวก่อนหรือเปล่าลักพาตัวราชา
ไม่นะ
แล้วถ้า เดี๋ยวนะ
เอิมเอาออกไปทั้งฉากก็ได้นะ
ไม่
คือ ถ้าวันนั้นจะต้อง นี้
ถ้าราชินีถูกจับตัว แล้วราชาจะแต่งงานกับสาวใช้ได้ไหม
เออ คืออ๋อรู้แล้วรู้แล้วคืออย่างนี้หรือเปล่า
2 hours later.
แล้วราชาก็แต่งงานกับสาวใช้เงี้ยเหรอ
แล้วก็ ใช่ใช่ อืมแล้วคราวเนี้ย วารอน ก็ จับราชา
แล้วก็แต่งงานกับสาวใช้ ไม่ใช่แล้วเจรู้แล้ว ไม่ใช่บารอนไม่ได้จับราชา บารอนฆ่าราชาใช่ป่ะ
อืม
แล้วบารอนจะแต่งงานกับสาวใช้
อืม
แล้วบารอนก็ฆ่าสาวใช้
ค่ะ
โอ้โห
อื ม
ชั่วช้าสามัญมาก
<laughs>
โอเค บท11เสร็จแล้วไปบท12ต่อ
12
สัตว์ประหลาด มนุษย์หมาป่า
ว้าว <gasps> มันไม่มาเปล่า Oh my god
เบอร์นาร์ดดื่มยาพิษ
<gasps>
มีจูเลียตด้วย
เบอร์นา จูเลีย เบอร์นาร์ด
เขารักกันใช่ไหม
อืม
แล้วถ้าผู้หญิงอยู่ตอนกลางคืนนะ อ๋อกลัว
กลัวกลัว
อ้าว
เฮ้อ
เสร็จแล้ว
แล้วคือ
ไปไหนต่อ เบอร์นาร์ดก็เลยฆ่าผู้หญิง
เป็นอมองอัดเลยอะ
อ่ะ
ไม่ใช่ดิจะต้องเป็นตอนเช้าก่อน
เอ้ยอ๋อปวดหัวจัง ไม่นะที่รัก
ก็คือแบบ ฆ่าแฟนตัวเองแบบไม่รู้ตัวสุดๆ
อืม สุสานสัตว์เลี้ยง
<laughs> มันแปลกๆอะ
สัตว์เลี้ยงฟื้นคืนชีพมาแก้แค้นพอมีเบอร์นาร์ดอิซาเบลสุนัข เนี่ยมันต้องเริ่มต้นด้วยความสัมพันธ์แน่นอน
อืมฮึ
ไม่มีอะไรนี่แล้วถ้าสมมติว่าสลับกัน เอ๊ะน่ารัก อืม
น่าจะ
แปลกๆนะ อืม
ไม่ใช่หรือเปล่า
อืม
ไม่ใช่
สลับ ก็ไม่น่าใช่
อืม หรือว่า ถ้าเป็น เออ
ฟื้นคืนชีพมาแก้แค้น
หรือว่าจะต้อง
แล้วสองคนนี้ก็มาเจอกัน ก็ไม่
ไม่ใช่เลยไม่ใช่ที่พี่คิดไม่ใช่
หรือว่าสองคนนี้เขารักกันก่อน เขาให้ดอกไม้กันก่อน นี่ไงเอ้ยนี่ไงไม่ชอบแล้ว
โอเค คราวนี้ เออ
อ้า เออ ต่อไปคืนชีพใช่ไหม คืนชีพ
โอ้โหแบบถ้าคือชี้คือแบบไปอะ
ไปซะ
อ๋อแบบ อย่างนี้ไง คือ เห่าใช่ปะพอสุนัขเห่าปุ๊บก็ตกใจแล้วก็ลื่นตกผา
อืม
ถ้าตั้งสติดีๆก็จะไม่ลื่นตกผา มังกร <gasps> มีมังกรแล้ว
ราชินีจับกลุ่มบารอน
อ้าว เอ๊ะ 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 มันมาคนละแนวเลยนั่นน่ะนักสืบ
นี่คือช่องปลอมตัวใช่ปะ
ใช่ใช่
แล้วถ้านักสืบอะ
เฮ้อ
ราชินีอะ
เฮ้อ
ก็มีแค่บารอน
ใช่
ใช่ ราชินีก็คุยกับนักสืบ นี่มันมีมังกรด้วยอะ
อืม
แล้วบารอนก็มาถอดชุดทิ้งลายนิ้วมือ นักสืบมาเจอ ฮ่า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 
เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้เขาเขียนว่าราชินีจับกลุ่มบอลลอนต้องเปลี่ยนเป็นนักสืบหรือเปล่า ไม่ใช่
นี่อันนี้ถูกแล้ว
โอเค
แวมไพร์ ดูปกอันนี้ดิ
<laughs>
แวมไพร์หายจากการเป็นแวมไพร์
หายจากการเป็น
มีกลางคืนห้องลับใต้ดินศาสตราจารย์แดคูล่ามีนากับจอห์น
อุ๊ย นี่อุ๊ยศาสตราจารย์มาแบบ
อยู่ในฉาก
อืม
เออ เออ ศาสตราจารย์ผมเจอแวมไพร์ด้วยเอานี่ไป เออ โอ้ อยากใช้ฉากให้ครบอะขอเพิ่มได้ไหมขอเพิ่มสักฉาก
ได้ได้ได้ ไม่ได้ดิไม่ได้
ทำไมไม่ได้อะ
ไม่งั้นเขาก็จะแบบ คนนี้ไง
ก็ได้ โอเคต่อไปศาสตราจารย์ศาสตราจารย์เธอเป็น อะไรสัตว์ประหลาดถูกสังหารเบอร์นาร์ด มีพระจันทร์แสดงว่า ต้อง ฮะ สัตว์ประหลาดถูกสังหาร ต้องปลอมตัวหรือเปล่าบารอน บารอนปลอมตัวเสร็จปุ๊บ อันนี้มันสัตว์ประหลาดเหรอ
ไม่ใช่หรือเปล่า
อ่า
แปลว่าไม่ใช่
แสดงว่าสัตว์ประหลาดนี่คือมนุษย์หมาป่าใช่ไหม
ใช
ม่นุษย์หมาป่าคือสัตว์ประหลาดเอื้อ แล้วบาจอนไปเจออ้าวอ้าวอย่างนี้บารอนก็ตายอะดิ
บาลอนต้องปลอมตัวเป็นมังกรก่อนหรือเปล่า
อืมชืบ
บาลอนต้องถอดเสื้อก่อน
โอ้ เอาปืนไป
ลูกซองด้วยนะ
เออ
มังกรตาย
มังกรตาย
แปลว่า
แปลว่าเราจะต้องเอานี้ฉากนี้ออก
<laughs>
ชึบ ชึบ อันนี้ไม่ออกอันนี้เอาออกนี่เอาเอาแป๊บนึง อันนี้เอาออกใช่ไหม แล้วคนที่ไปฟ้องศาสตราจารย์ต้องเป็นเบอร์นาร์ดนี่ไง เอื้อ มาหวัดดี โอเค
โอเคไปต่อกัน ยืนยินหรือเปล่ายิน
อืม อ่า
เออ
ไม่ชอบ ไปตายซะ อ่า
อ่า อืม ไม่ได้